โอเคครับผมก็นี่อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเฮียหมีสล็อตนะฮะนี่มาอยู่กับเกมมาจองเว2นะครับ มาทุน300นะครับ bet 10 บาทไปเลยนะฮะ มาลองวัดดูฮะ วิ ไปเลยดีไหมอะ เย็ดเค หมุนแรกมา800กว่านะฮะ หมุนแรก800ว่ะ แล้วเอาสุดจัดเลยว่ะ โอ้โห
二条。
เย็ดเค เอาจัดอะ 2,000 ผมไปเว้ย
二条。
ถ้าถึงนะ
八筒。
เฮ้ยผมว่ามีถึงว่าอย่างเงี้ย
五条。
เฮ้ย พอ เย็ดเค ของจริงฮะมาจองเว เอาจัด โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เฮ้ยยังปิดคลิปจะปัดเศษแม่งแตกต่อแม่งเอาต่ออ่ะมันเอาต่อวิ มันเอาต่ออ่ะ โอเคนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครอยากตามลิงก์ใต้ description นะฮะแล้วก็ นะครับฝากกด sub ผมลงคลิปทุกวันแล้วนะครับตอนนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตัดคลิป short ลงเร็วๆนี้นะฮะ ตอนนี้สต็อกคลิปไว้แล้วนะครับโอเคผมใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ